สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ที่เมืองแคนนะ เป็น Public Holiday จ้ะ เจ๊มาพามางานแคนโชว์เขาจะมีงานตั้งแต่วันที่ 19 20 20 19 20 21 นะจ๊ะ 3 วัน วันสุดท้ายคือวันนี้วันศุกร์ถือเป็น Public Holiday ของเมืองแคนจ้ะ งานแคนโชว์คล้ายๆ งานวัดกับงานเกษตรแฟร์บ้านเรารวมกันนะ จะเป็นรูปแบบจำลองคล้ายๆกับงาน Easter Show ที่อยู่ซิดนีย์จ้ะแต่เมืองแคนนี้จะเป็นเมืองเล็กๆ นี่นะจ๊ะโบชัวเขาจ้ะแคนโชว์นะจ๊ะนี่จ้ะอ้าวมาตามเจมาเที่ยวเลยจ้าเขามี ATM นะไปให้บริการ นี่จ้ะจะมีของขายเต็มเลยนะเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ มีทุกชนิดจ้ะ มาให้โชว์ด้วย มีของเล่นต่างๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะฝั่งด้านนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาดูจ้า อันนี้เป็นฟาร์ม นะ ที่ผลิตนมของออสเตรเลียจ้ะ มาจากมิรันดานะจ๊ะเพื่อนนี่จ้ะ นี่เป็นฟาร์มโคนมนะมีโชว์จ้ะนี่จ้ะตามเจ๊เข้ามาเลยจ้า นี่จ้ะ อันนี้เป็นวัวนมนะเพื่อนๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวัวเนื้อจ้ะ จะมีกลิ่นนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นม้า ตามมาเที่ยวเลยจ้า นี่เขาจะมีห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำถูกสุขลักษณะจ้ะ นี่จ้ะ มีห้องน้ำให้ใช้บริการนะ รวมเลยนะชายหญิงจ้ะ ตามกฎหมายต้องมีห้องน้ำ เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะจ๊ะ
วันนี้วันศุกร์ คนเยอะมากเลย เป็นวันที่คนเยอะที่สุด วันสุดท้ายด้วยจ้ะ เขามี 3 วันนะเพื่อนๆ
พุธพฤหัสศุกร์
ปีนี้เป็นปีแรกนะที่เจ๊ได้มานะ
มาอยู่เมืองแคนนี่ 4 ปีแล้ว เพิ่งเป็นปีแรกที่ได้มาจ้ะ นี่เป็นส่วนที่ว่าสำหรับขายแอลกอฮอล์นะจ๊ะ จะเปิดเที่ยงถึง 5 ทุ่มจ้ะ วันนี้วันศุกร์เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม งานเลิก 5 ทุ่มนะจ๊ะ เขาจะมีสวด ห้ามเด็กต่ำกว่า 18 ปีใช้บริการ คือเข้าได้แต่ห้ามกินเหล้าจ้ะ นี่จ้า
คนเยอะมากเลยเพื่อนๆ ดูสิจ้ะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปของเจ๊นะจ๊ะ สวัสดีจ้า เจ๊ไม่อยากให้ยาวมากจ้ะ